ต้องนึ่งถ้วยก่อนทำให้ตัวถ้วยมันร้อนนะครับ เวลาทำให้ตัวถ้วยมันร้อนเนี่ยทำให้แคะขนมกล้วยออกมาได้ง่ายนะครับ เราก็เลยนึ่งตัวถ้วยขนมนะครับ จากนั้นผมก็ ตีให้มันตัวกล้วยกับมะพร้าวมันเข้ากันนะครับ เมื่อถ้วยร้อนแล้วนะครับ เราก็เช็คดูว่า ร้อนจัดนะฮะน้ำเดือดร้อนจัดนะครับ เราก็นำเอาตัวแป้งขนมกล้วยนะครับ ที่เราเตรียมไว้หยอด มันจะพอดีหนึ่งเสิร์ฟหรือ1ถ้วยเลยนะจ๊ะ มันจะตักง่ายจ้ะ ถ้วยต้องร้อนนะครับ น้ำต้องเดือด ได้ประมาณอยู่ที่ 20 ถ้วยนะครับ นำมะพร้าวที่เรานึ่งนะครับ มาหยอดหน้าขนมนะครับ และที่เราใส่เกลือด้วยนะครับ เพราะว่าจะทำให้ตัวมะพร้าวที่เรามาหยอดหน้า มีรสชาตินะครับ เราหยอดหน้ามะพร้าวเนี่ยควรหยอดแบบไม่ต้องเต็มนะ ก็คือให้มีช่องว่างนะครับ ระหว่างขนม 12-15 นาทีนะครับ สีของตัว ขนมก็เปลี่ยนนะครับ แล้วก็ปิดฝานะครับ ครับ เราก็ได้เวลาในการนึ่งแล้วนะครับ ประมาณ 15 นาทีนะครับ เราก็สังเกตดูว่าถ้าเราสังเกตดูขั้นตอนที่ 1 ด้วยตานะครับ ก็คือเปลี่ยนสีนะครับ หรือใสขึ้นนะครับ จากนั้นอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือนำเอาไม้จิ้มเนี่ย หรือว่าจิ้มลงไปแล้วเนี่ย ไม่ติดไม้นะครับ หรือว่าแห้งเนี่ย ก็ถือว่าตัวขนม กล้วยเนี่ยใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็นำตัวขนมกล้วยขึ้นได้เลยนะจ๊ะ เราก็นำขนมกล้วยนะครับ พักไว้พร้อมที่จะเสิร์ฟขนมกล้วยนะคะ ที่เราทำไว้แล้วนะครับ อาจจะใส่กล่องก็ได้หรือว่าจัดเป็นเบรกที่ทานก็ได้นะครับ อันนี้ผมจะใส่จานนะครับ เราก็ต้องชุบน้ำด้วยนะครับ เพราะจะทำให้ตัว แคะออกมาง่ายขึ้นนะครับ เราก็ได้ตัวขนมไปแพ็คขายนะครับ หรือว่าไปใส่กล่องขายเป็นขนมเบรกก็ดีนะครับ หรือไปทำเป็นกระทงใบตองก็ดีนะครับ เราอาจจะทำเป็นขนมกล้วยแล้วก็หั่นชิ้นเล็กๆของมันม่วงใส่ลงไปด้วยทำให้ texture ของตัวขนมกล้วยนะครับ มี texture ให้สวยขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับดีๆนะครับ จากการทำขนมกล้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ น้ำเดือดแล้วก็เอาถ้วยไปนึ่งนะครับ เวลาแคะจะได้แคะง่ายนะครับ แล้วก็นวดนวดนานๆนะครับ เอาแป้งนวดหัวกะทินานๆทำให้ตัว ขนมกล้วยมีความนุ่มแล้วก็กะทิกับน้ำตาลเนี่ยกินเข้าไปในแป้งนะครับทำให้ตัวขนมกล้วยอร่อยมากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าท่านผู้รับการฝึกหรือว่าท่านผู้ชมนะครับ ทุกท่านที่ดูแล้วนะครับ สามารถนะครับนำสูตรนี้ไปดัดแปลงนะครับ เปลี่ยนมันม่วง เปลี่ยนเผือกนะครับ หรือเปลี่ยนฟักทองนะครับ แต่อย่าลืมว่าถ้าเราเปลี่ยนฟักทองที่นึ่งแล้วนะครับ น้ำในฟักทองเยอะควรลดอัตราส่วนนะครับ จาก 250 กรัมที่เราใช้กล้วยนะครับ อาจจะเป็นเหลือแค่ 220 กรัมนะครับ ในการใช้ฟักทองนะครับ เพราะในฟักทองมีน้ำเยอะทำให้ตัวแป้งของขนมต่างๆเนี่ยไม่เซ็ตตัวนะครับ วันนี้นะครับก็ได้นำเสนอนะครับ ขนมกล้วยหรือขนมไทยประเภทนึ่งนะครับ ให้ท่านผู้รับการฝึกหรือท่านผู้ชมได้ดูเรียบร้อยแล้ว อาจจะลองไปทำตามดูก็ได้นะครับ ว่าอาจจะสร้างรายได้ให้คุณไม่มากก็น้อยนะครับ วันนี้ผมสุรเชษฐ์ ดิเรกวัชราคมนะครับ เชฟตั้มขอสวัสดีครับ